บิ๊กโจ๊กยื่นอุทธรณ์คำสั่งให้ออกราชการเปิดโปงแก๊งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สยบปีกพระพรหม บิ๊กโจ๊กบุกสตช.ขอความเป็นธรรมยื่นอุทธรณ์คำสั่งให้ออกราชการพร้อมเปิดโปงขบวนการ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ สยบปีกพระพรหมสกัดนั่งผบ.ตำรวจหลังจากเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุเรศ หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เข้ายื่นหนังสือฟ้องร้องคณะพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเว็บพนัน บี เอ็น เค Master ล่าสุดวันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพลตำรวจเอกสุเรศ หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อยื่นหนังสืออุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจจากกรณีที่รักษาราชการแทนผบ.ตำรวจมีคำสั่งให้ออกจากราชการเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในวันนี้พลตำรวจเอกสุเรศหักพานเดินทางมากับรถตู้ส่วนตัวสวมชุดสูทสีน้ำเงินเน็กไทเหลืองพร้อมกับหนังสืออุทธรณ์ก่อนจะขึ้นไปยื่นหนังสือที่ชั้น สิบเก้า ของตึก สตช.หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีพลตำรวจเอกสุเรศหักพานได้เดินทางลงมาด้วยสีหน้าท่าทางปกติ และมาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน โดยวันนี้บิ๊กโจ๊กได้แถลงเปิดโปงขบวนการ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ สยบปีกพระพรหมพร้อมอธิบายว่า สี่หนึ่งร้อย ที่ว่าคือพวกที่ชอบเสพของมึนเมาพวกที่อยากมีอำนาจพวกประพฤติชั่วส่วนพระพรหมนั้นก็คือตนเองเพราะตนชื่อสุรเชษฐ์ซึ่งความหมายแปลว่าพระพรหมและจากนี้ไปพระพรหมก็จะลงโทษแก๊งสี่หนึ่งร้อยโดยขบวนการ สี่หนึ่งร้อย มีการแบ่งงานกันทำ ขบวนการที่หนึ่งชุดตรวจค้นบ้านตนคือตระกูลสี่ต่อ แต่ค้นแล้วไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ขบวนการที่สองพนักงานสอบสวนชุดดีสนทุ่งมหาเมฆไม่มีอำนาจสอบสวนต้องส่ง ดี เอส ไอ แต่ไม่ส่ง ดี เอส ไอ ขบวนการที่สามพนักงานสอบสวนชุดคดีสน.เตาปูนรู้ว่ามีอำนาจสอบสวนแต่ไม่ส่ง ดี เอส ไอ และปปช.ภายในกำหนดเพื่อรอเวลาออกหมายเรียกหมายจับขบวนการที่สี่ชุดรรทพบตำรวจคือทำหน้าที่ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วให้ออกจากราชการขบวนการของแก๊งนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งจะสร้างเรื่องว่าตนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันฟอกเงินผูกโยงกับข้าราชการตำรวจรวมแปดนายที่เป็นลูกน้องของตนขั้นตอนที่สองก็คือใช้นิติอุบายใช้เทคนิคทางกฎหมายต่อศาลขอออกหมายจับหมายหมายค้นหลอกศาลโดยไม่ใช่ยศแต่ใช้นายทั้งหมดพอศาลออกหมายค้นหมายจับก็ดำเนินการจับกุมเข้าค้นต่อมาก็มีการส่งเรื่องให้ปปช.พิจารณา แต่ไปละอกปปช.อีกแจ้งข้อหาลูกน้องตนหนึ่งคนก็คือรองภาคภูมิว่าเรียกรับผลประโยชน์และทุจริตต่อหน้าที่และฟอกเงินแต่อีกเจ็ดคนกลับแจ้งฟอกเงินไว้ก่อนและส่งหนึ่งคนมาให้ปปปลาชอช้างแต่ไม่ยอมส่งที่เหลือเพราะถ้าส่งที่เหลือปปลาชอช้างจะพิจารณาว่าเป็นเรื่องร้ายแรงไม่ส่งสำนวนกลับมาให้ทำปปช.
ก็ไม่รู้เรื่องเพราะงานเยอะก็เลยส่งสำนวนกลับมาจากนั้นก็ตีขลุมแจ้งข้อหาพลตำรวจตรีนำเกียรติกับพวกหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพิ่มจากฟอกเงินจากนั้นก็ทำตัวเป็นเสมือนผู้มีอำนาจสอบสวนตัวจริง และวันนี้ที่มาร้องเรียนคือคำสั่งให้ตนออกจากราชการนั้นไว้ก่อนนั้นไม่ชอบโดยกฎหมายในคำสั่งให้ออกราชการที่อ้างกฎกตรข้อแปดนั้นพบว่ามันขัดกับพรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่กลับเอากฎกตรปี สี่สิบเจ็ด มาใช้กับตนฉะนั้นต้องยกเลิกไปโดยปริยาย สรุปคือวันนี้มายื่นสองส่วนคือส่วนแรกยื่นประธานกตรคือนายกนายกรัฐมนตรีและยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจเพื่อให้เพิกถอนคำสั่งเยียวยาตนกรณีถูกให้ออกจากราชการเพราะเป็นคำสั่งโดยมิชอบและสิ่งที่ที่ตนจะฟ้องเพิ่มคือผู้การกองสารนิเทศผู้บัญชาการสำนักงานเทคโนโลยีและเลขาตำรวจกรณีปลดป้ายชื่อตนเองออกจากหน้าห้องทำงานรวมถึงถอดรูปบนเว็บไซต์ออกเพราะทำให้ตนเสื่อมเสียเนื่องจากว่าตนยังไม่ถูกโปรดเกล้าให้พ้นจากราชการถือว่าตอนนี้ตนยังเป็นรองผบ.ตำรวจอยู่กระบวนการที่จะให้ตนพ้นต้องมีการโปรดเกล้าก่อนสุดท้ายคนสั่งจะตายอยู่คนเดียวเพราะอยากเป็นผบ.ตำรวจมากรีบไปหมดเปรียบเทียบกับพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ท่านไปเป็นชาติแล้วยังไม่เอาป้ายออกเลยตนต้องสอนว่ามวยมันคนละชั้นเพราะตนเจอมาเยอะอันนี้ไม่ได้แอมตนหรอกเตือนไว้ก่อนคุกรอแน่นอนท่านเหลือเวลาแค่สองปีท่านต้องต่อสู้อีกยาวนานแน่นอนซึ่งกฎหมายปปช.บอกว่าถ้าเรื่องเข้าปปช.แล้วยังไม่เป็นผู้ต้องหาแต่เป็นเพียงผู้ถูกร้องยังมีคุณสมบัติตั้งเป็นผบ.ตำรวจได้เพราะปปช.ยังไม่ได้ชี้มูลเพราะฉะนั้นถ้าตนกลับมาได้วันใดตนก็ยังเป็นผบ.ตำรวจได้เพราะตนเป็นเบอร์หนึ่งไอ้ขบวนการสี่คูณหนึ่งร้อยมาเป็นระยะเวลาหกเดือนนั้นขอบอกเลยว่าเหนื่อยฟรีตอนนี้พระพรหมกำลังลงโทษ